ไม่ปล่อยให้แฟนๆสงสัยกันนานสำหรับพระเอกหนุ่มกล้ามแน่น บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ที่ควงแขน CEO หนุ่ย ธัญณิชา วัฒนปรีชานักธุรกิจสาวเจ้าของแบรนด์หลอดไฟ BIOENERGYS มาเปิดใจแบบหมดเปลือกผ่านรายการ คุยแซ่บShow เคลียร์ทุกประเด็นร้อนไม่ว่าจะเป็นทริปลัดฟ้าบินไปอินเดีย พร้อมกันหรือภาพความสนิทสนมที่ทำเอาหลายคนลุ้นหนักว่านี่คือการเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า โดยหนุ่มบิ๊กเอ็มเผยถึงเหตุผลที่ชอบเดินทางไปอินเดียว่า เป็นเพราะอยากไปไหว้พระทำบุญ และทุกครั้งที่ไปก็มักจะพบเจอเรื่องราวดีๆ หรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือในชีวิตมากขึ้น ซึ่งในครั้งนี้ CEO หนุ่ยก็ติดสอยห้อยตามไปด้วย เพราะทั้งคู่มีความชื่นชอบ และศรัทธาในสิ่งเดียวกันด้านสาวหนุ่ยก็ออกโรงยืนยันว่าทริปนี้ไม่ได้ไปกัน2ต่อ2แต่เป็นการเดินทางร่วมกับกลุ่มเพื่อนและน้องๆในแบบ private แต่ที่ทำให้แฟนๆอมยิ้มกันสุดๆ คือโมเมนต์ความประทับใจที่มีให้กันและกัน โดย CEO หนุ่ยเอ่ยปากชม พระเอกหนุ่มว่าเป็นคนขยันทุ่มเทในการทำงาน และที่สำคัญคือเป็นคนกตัญญูมาก ส่วนหนุ่มบิ๊กเอ็มเองก็ปลื้มในตัวสาวหนุ่ยที่เป็นคนจิตใจดีรักครอบครัว และมีความเมตตา พอถามตรงๆว่าสถานะของทั้งคู่คืออะไรงานนี้บิ๊กเอ็มย้ำชัดเจนว่า โสด และกับ CEO หนุ่ยเป็นพี่น้องกัน แม้จะมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ตอนนี้ขอโฟกัส ที่งานก่อนด้านสาวหนุ่ยเองก็ยืนยันว่าโสด 100% งานนี้ทำเอาหลายคนแอบลุ้นว่าสถานะพี่น้องแบบนี้จะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะเจอกันบ่อยทำงานด้วยกันแถมยังไปทำบุญด้วยกันตลอด ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบที่โซล่าแฟน หรือแฟนตัวจริง ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เคมีความเข้ากันของทั้งคู่ชัดเจน จนแฟนๆอดเชียร์ไม่ไหวแล้ว